สวัสดีครับวันนี้มู Channel นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Find The Floppa Morphs นะครับ อันนี้คือ map Huge Floppa Map นะครับ เข้าไปเลย เร่งหน่อย ต้องเร่งหน่อย มันดิคลิปนานเกิน มาแล้ว ตัวเลขด้านบน เราจะ อ๋อ มีบันไดล่องหน speedrun นะนี่ จับเวลาเนี่ย speedrun ได้กี่วิกี่นาที ตอนนี้จะ 10 วิแล้วนับ เอ้ย นับใหม่ 1 2 3 1กำลังนับอยู่นับ อันนี้ 13นะครับ 18แล้วครับ 20แล้วนับ 30แล้วนับ 36แล้วนับ โอ้โห ยาก 37 38 39 40 41 โอ้ย 2 43 44 45 46 47 48 49 โอ้ย แล้วก็ 50 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 น่าจะตอนนี้ 1 นาที 10 วิแล้วนะ 10 1 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 2 33 34 35 36 36แล้ว 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 19นี่ 9 25 26 27 28 29 2ทีนะ 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45พักก่อนก็ได้นะพักที่45ก็ได้นะ โอ้ยมันต้องนับตลอดเลย46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 3ทีแล้วนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 5 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 7อันนี้ ผมคงต้องซื้อ อันนี้จริงๆแล้วล่ะ อยู่ อ๋อขอซื้อนี้จริงนะ มัน ไปไม่ได้จริงนะ อาจใช้ได้ทุกที่ก็ได้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวออกแล้วเข้าใหม่ดูนะ ฮ่ายก็ซื้อมาแล้วนะ ก็ easy นี่จับได้เลยโกคา Floppa นะ ไปได้ทุกที่ ไปได้ทุกที่เลยตรงนี้ไม่ต้องสนใจอะไรพุ่งไปเลย แล้วก็ได้บอลเลย บอลเลย Floppa นับ โหเท่จริง ได้ขี้โกงเกิน เราเดินตรงไปตรงนี้ก่อน พุ่งตรงไปแล้วมันที่กระโดดสูงมากเลยนะ อุ้ยนั่น ใช่ไหม เอเมน Floppa น่าจะใช่ อุ่น อ่านมอง เพื่อนถ้าเพื่อนกินอยู่เพื่อนรีบ ปิดเลยนะ ปิดทีวีแล้วเพราะสิ่งนี้มัน เต็ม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  อย่า เพื่อนห้ามจ้องนะถ้าใครกินข้าวอยู่จ้องปุ๊บเอื้อ อยู่ได้เลย เธอที Floppa ซื้อนี้จริงนะลำบากมาก มีอันนึงที่ทำไม่ได้ไงมันก็ไม่มีวันไปได้นะ ง่ายก็จริงแต่มันไม่มีวันไปได้เขาบอกเลย What the จะมีแท็กซี่เข้ามาอีกแล้วเนี่ย นี่คือ letter R นะไม่รู้สินะว่าจะทำยังไง จึบลงน้ำได้ มีอะไรตกลงมาอีกไหม มันกระเพาะ Floppa เลยนี่ โอ้ ตัวเค ตัวเคผมจำได้นะมันจะเป็นเหมือนน้ำแมงนะ นั่นตัวโอว่าแล้ว อยู่กันเป็นกลุ่มเลยไหมไปช่วยเพื่อนล่ะ เอ้ยเก็บยากมากแล้วเจอคิวอ้าวคิวเหรอเนี่ย ก็นึกว่าโอ กระโดดลงไป จึ๊บจึ๊บ เร็วกว่าเยอะ มิว ม็อบ แซนแดอีทอะ คาวิดแซนฟป้า มันคือรถแซนเหรอ ฮะ มีไหนอยู่ในกระเพาะอีกไหมชิปป้าไหน ออก something มันต้อง แถวนี้ อ๋อ นี่คือ safe zone นะ อันพวกนี้น่าคือ safe zone ที่ดำๆเป็นรอบตัวเราวงกลมนับ น่าจะเป็น safe zone โดนโดนโดนเฮ้ยกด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  easy อ้าว โอ้ย ไปหา map กันเถอะ map ไปหา map ก่อน หา map ด้านใต้ ไม่มีแล้วเนี่ย อะ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์หลุดออกมา ถ้าเจอปุ๊บนะต้องรีบกดเลยนะ เมื่อกี้เจออะไรอยู่ที่ตา Floppa ซันดอก Floppa หน้า Floppa ตรงนี้ใช่ไหม แสดงว่าก็ต้องตัวนี้ โอ้โห Floppa เจอแมลงวันแมลงมิวปบก็ตาโอ้ ร้อนจะดู แต่ อยู่ในรถ นี่ แน่นอน แฟน Floppa แล้วทิป อยู่ใน ไหนสักที่หนึ่งหรอ ทำไมบอกไปเลยเราอยู่สักที่ ฟิวได้แล้ว อันเราได้รถ Floppa แล้ว แล้วก็มาใช้รถสิ ถ้าคุณได้รถแล้วคุณก็ ไปเลยใช้รถ นี่นับใช้รถ มีน มีนปิ้ว อุ๊ย เกินอีก ไกลมาก อ้าว มันตกงั้นล่ะ หา ต้องการตัวอ้วนนะ ตัวอ้วน ต้องการตัวอ้วนตัวนั้นเดี๋ยวเขาจะมาเราก็ต้องโกดใส่เขา แล้วก็ตก เดี๋ยวตัวนี้ไว้ เตรียมตัวรอเดี๋ยวผมรอให้พี่อ้วนคนนั้นมาก่อนนะ ผมก็ได้พี่อ้วนมาแล้วนะแต่ลืมอัด <laughs> เบลน Floppa หรือไปหาเบลน Floppa ก่อนนับนี่ อ้วนจริงๆ อ้วนมากๆ เอ้ยอ้วนเกิน <laughs> น่ารักที่สุดก็นี้ล่ะ ดูเป็นตัวที่แบบเป็นมิตรอยู่บนครอบครัวน่ารัก เดี๋ยวผมบอกนับนี่คือพ่อตัวนี้นับ นี่ตัวล่างสุด ลองดูมาตัวที่สองก็คือตัวแม่แล้วมาตัวที่สามคือพี่ชายหรือพี่สาวก็ได้แล้วมาตัวที่สี่ก็คือน้องชายน้องสาวหรือน้องชายก็ได้ ไปเลย เจ็บเจ็บ เลิน สมองฮะ สมอง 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 นี่คือร่างกาย Floppa แล้วสมอง แล้วสมองต้องใหญ่นะ สมอง โอ้ ฟัน Floppa เล็กแค่นี้ โอ้ my god มีอันนี้เลย เวลาขึ้นไปสูงๆ เห็นไหมไม่มี เราตกมาแบบรวดเร็วปึ๊บ มี safe zone มาป้องกัน โซนก็ไปเร็วกับเรา ตัว R ได้แล้ว แล้ว ตัว โอ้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 กระโดดกระโดดกระโดด เฮ้ย ไปทางนี้อาจจะใช่ก็ได้นะ ไป อาจจะเจอสมอง อ้าว หลุดแล้วไหม จะให้ทิ้งลงใช่ไหมเนี่ย อิว อิวจัดจัด อิวมากมาก เนี่ยมีทางที่จะ เข้าไปแต่มันเข้าไม่ได้ เข้าจากทางไหนก็ไม่รู้ อะ heart นี่ไงได้ heart แล้ว นี่คือ heart นี่ผมรักคุณผมรักคุณ <laughs> น่ารักแค่ heart ที่ oh my god โอ้ไม่เอาผมไม่เอาผมได้แล้ว ออนอะ เอีย ฮะ มูนดับหรือ เดี๋ยวหา ต้องดูคำใบ้ก่อนนะ เดินฟ้าปะอีอินอะทูน อ่ะ กดอัดแล้ว1 2 3อันนี้น่าจะ หมายถึงว่าท่อ นะกับ ไปเลยไปดูท่อนี้กันก่อนแรกเท่านี้ นี่คือฟันนะนายอย่าย่อยฟัน เออโดนย่อยโดนย่อยกลายเป็นไรอ้าวเบิร์น เย่ ได้เบิร์นแล้ว อันแรกเลยหรือ มูนดับ ช่วยนับให้หน่อยได้ไหม รอนับ ขาดหนึ่งตัวใช่ไหมเนี่ย สอง เนี่ย inside of something อยู่ใน ที่สักที่อยู่ใน สักที่หนึ่งเหรอ inside of something แต่มันหายากมากเลยนะ เดี๋ยวก็ลองต้องไปหาดูก่อนนะ เดี๋ยวขอตัวไปหาก่อนนะ ในนี้ก็ไม่อะนะ อ้าว อ้าว นั่นคืออะไร ฮะ อ่ะ แค่นี้เลย จริงด้วย ยากมาก มุนดับ Floppa ไป พุ่งไป โอ้ยโอ้ยผิดทางผิดทางโอ้สว่าง สว่างมากโอ้โห สว่างสุดๆ ถ้าเพื่อนมีแสงนี้ก็คงดีนะ โอ้โหกลายเป็นอึแปะ ขึ้นไป อยากโดนแบบล้มอ่ะ มาทางนี้ อ้าว ชนจริงเหรอเนี่ย แค่ชน แป๊บหนึ่งเราไปหา มันควบคุมตัวเองไม่ได้จริง อ้าว ขึ้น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 ตรงนี้ มันดับ นี่ ซันดับ Floppa นะ นั่นไงมุนดับ มุนดับยากมากเลยนะ ครบยัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 21แล้วนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของ channel มาเลยนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีครับ